โอ้รถพยาบาล เบาแหว่งเลย ปุ้ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้ห้องเด็กแรกเกิด อื้อหือโดนไป
เสียงนกนี่น่าง่วงนอนจริง
หืม
นกน่าง่วงนอน
เอามากล่อมไงให้ต่อหลับไง
นั่งทำงานมันลงมาหลับแล้ว
นะเสียงจะได้หลับ
งานกองเป็นภูเขา
จิ๊บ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 เนี่ยเสียงนกร้องอยู่
ฟิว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 
เดี๋ยวต่อก็หลับแล้วทีนี้
ฟิวฟิ วฟิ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 ว
โดนตบรัว
เวอร์ไฟอยู่
ๆฮะ
บอกว่าสมัครอันนี้ สมัครตัวเทรด กระดานเทรดใหม่เฉยๆมาเล่นเกม ไปฟาร์มตัง
นึกว่าจะได้เล่นเกมใหม่แล้ว
เป็นเกม NFT อะพี่ต่อเล่นส่วนใหญ่ถ้าต่อเล่นน่ะ เอาไว้ฟาร์มตัง
ปั่น NFT เล่นนะ
มันมีเกมซิ่งแต่ว่ามันต้องลงทุน20
<laughs> ได้ปืนแล้ว
ต้องลงทุน20 ดอลแล้วแบบ ได้กำไรวันละ เท่าไหร่วะลงทุน20 ดอลได้กำไรวันละ2.2 ดอล
อืม
เงี้ย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ปิดกิ้ว ว้าวไม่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  โอ้ อ๋อ ยิงปืนนัดเดียวแม่งมาหมดโรงพยาบาลเลยมั้งเนี่ย เสียงนกกับเสียงเกมไม่ได้เข้ากันเลย ดูดิถ้าเดินเหมือนอะไรมัน ติดอยู่หว่างขาไม่รู้
<chuckles> มันต้องมีพี่มันต้องมี
ต้องมีใช่ไหม
เออมันต้องมี ถ้าไม่มีจะเป็นเพื่อนสาว
เหมือนรถคันนี้ขับได้ โอ้ นึกว่า ไอ้นั่น นึกว่ามันจะให้ช่องเก็บของเยอะเห็นเป็นรถตู้ แล้วพี่จะหาแก๊สแคนได้ที่ไหนนะ คราฟเหรอ
มันมีตอนที่พี่ตกสำรวจ
แก๊สแคนหรือต้องหยุดปั๊มน้ำมันนะ เพราะมันเป็นแก๊สแคน หมดแล้ว โรงพยาบาลมีแค่นี้แหละ ไปดูในบูธก่อน
ฮะ
แสนน้ำมันจะมาหมดไหมนี่แสน
ในโบสถ์ มาแต่มันอาจจะค่อยมา
ถ้าพี่ยิงไปโป้งหนึ่ง
แต่พี่ไม่สเตลไปเล่า
โป้ง มาดิ ไม่เป็นไรไปตบต้นไม้เล่น เอามันตีกระต่าย
นะ
<laughs>
ก็สมจริงดี
มันตีกระต่ายฉัน <laughs> ดูดิมันตีกระต่าย
ตีไม่ถึง
เอา เฮ้ยน้องตายก่อน
แล้วพี่ก็ฆ่ากระต่ายกินเอง
ไม่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ใช่เปล่า
ใช่ นู่นไง ข้างในมีพี่เบิ้มเลย เราเยอะด้วยนะ โบะหัวเขาให้ อุ๊ย
โทรศัพท์จะตามเจ็บ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย นักธนูอะไรวะปล่อยให้โดนตบใกล้ๆ
วิดดอน
สรุป
ภาษี
ทำไมได้ยิน
กระบองไอ้นั่นดีสุดกระบองตำรวจ ไม่น่าเปลี่ยนให้นั่นเลย ดีโคตรเบาเลย
กลับบ้านไม่เอาคืน
เดี๋ยวค่อยกลับ เคลียร์บูดกัน
ฮะ อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
อ๋อ
มาแล้ว
ต่อไม่เห็นเล่นเห็นมีเกมอะไรเล่นเลย เสียงปืนเหรอ
ไม่สนใจชื่อ
เสียงปืนมัน
จนไม่สนใจ
ฮะ
มีใครตีกลองใช่ไหม
ต่อพูดว่าอะไรอ่ะ
20 ดอลเท่าไหร่วะ
ถาม Google ไหมล่ะ20 ดอลเท่าไหร่
คูณ35เข้าไป คูณ30ก็ได้ง่ายดี
100 700เอง
โอ้
ทำไมอะต่อกลับไปเล่นเซลล์ขายเงินเหรอ
ไม่เกมซิ่งอยู่จอนสนใจป่ะไปกดให้หน่อย
โอ้
เกมอะไรนะ
เกมซิ่ง
เกมซิ่ง
เออเกมซิ่งมันจะเกมซิ่ง
โอ้
จอลองเป็นคิวที่
ต่อจะเอาเกมอะไรให้
ว่างให้จอลองดู
ต่อลองแปะไว้ใน Discord เลย
แปะแล้วแปะ แต่สนใจปะ
เดี๋ยวก่อน
ตั้งกดอ่ะ
ทาครีมอยู่
ต้องอันนั้นว่ะ
ครีมไหนทาครีมล็อกนะ
ใช่ใช่ เอ้ย
เป็นเกมที่มันต้องอันนี้ต้องเข้าเร็วออกเร็วจริง
เกมซิ่งไง
ดูดีเราอยากเล่นเกมที่มันแบบเป็นเกมมันจะไม่ใช่เข้าเร็วออกเร็ว
ๆเกมอันนี้ลงทุนเกมกับการลงทุนเจน
แฟนมีแต่เวลาให้แต่ไม่มีเงิน
ใกล้ๆกัน20ดอลเท่าไหร่เอง700
โยโย่ ท่าเดินมัน แล้วในกระเป๋ามันมีอะไรในกระเป๋า อ๋อย่อยเป็นผ้าได้ ไม่มีอะไรเลยโบสถ์ มีคุณลุงสี่คนที่น่าจะเป็นแฝดสี่
ไปดูที่สุสาน ยาม
มา นั่งหลับ
นี่ ไม่เขียนบอก
นี่มัน
ไม่เขียนบอกแต่ว่ามัน
แสน
นะ
นี่มันไอดอล นักหลับในตำนาน
มี 1.5 USD อ่ะ
ใช่ไหมดูดิ ท่านั่งเหมือนกันเลย ไปดีกว่าเดี๋ยวโดน เดี๋ยว บ้านกลับบ้าน บ้านอยู่ฝั่งโน้น
เองลองไปเล่นไป
ก็รู้อยู่ว่าเป็นคนเลื่อยเปื่อยอะ
เนี่ย
โดนอีกแล้ว10 เปิด
เป็นฟาร์ม ปลูกผักรดน้ำต้นไม้เก็บเหรียญ ถ้าเล่นแบบไม่ต้องลงทุนก็เล่นได้อยู่นะ
มันให้ 1.5 มา ก็ลองเล่นดู
อืม
บริหารเอา
เอาเรื่องเราจะเล่นยังไงเล่นหรือมันจะเล่นเกมนี้กับพี่
<laughs>
นั่งจิ้มจิ้มรอเวลาจิ้มจิ้มรอเวลา
ดูฉันส่องเกมได้ไหม มันเล่นในโทรศัพท์ได้ไหม
ไม่รู้
เอ้า
ต้องการแผ่น
เป็นเกมเว็บไปดิเกมรู้จักเกมซิ่งปะมันเป็นเกมซิ่ง
อิเล็กทรอนิกส์ 5ขาดอีก2
เกมซิ่งตกลงเป็นเกมซิ่งหรือเกมเว็บ
แล้ว ก็แบตเตอรี่
เกมซิ่ง มันเอียงวะรู้สึกมันจะเล่นในโทรศัพท์
แล้วในโทรศัพท์มีแท็บเล็ตได้ก็ดี
ใช่เอียงจอ
หนัก
เล่นในโทรศัพท์อ่ะแต่มันเป็นเว็บอ่ะ
Generator Room
ก็ดีอ่ะ
แต่
มันจะออนที่ไหนก็ได้ จะได้เล่นในคอมเนี่ย
โรงปั่นไฟ
ขอพิจารณาดูก่อน
ทำให้แคมป์ popular ไปถึง3
เมื่อเช้าก็ตื่นสายอากาศดี นี่หนาวมันอยู่เชียงรายเลย
แป๊กป๊อกแป๊กแป๊ก ต้องหา ปืนสั้นมาใช้แล้วลูกกระสุนปืนสั้นเยอะเหลือเกิน
มาเกมปิดครับ
อืม
FaceBook เล่นเกม
พ่อหนุ่มฝากของหน่อย โอเคด้วย Bigger one Try to find bigger one แผ่นไม้10ไม่เอาฝากไอ้นี่ดีกว่าประหยัดดี แล้วทำไมไม่รวมกันนะ อ๋อได้แค่นี้
ถึง ถึง
ไปนอนเราไปจ้างอีกคนหนึ่ง ต้องไปแคมป์ อยู่ด้านหลัง
อะไรก็
รัดไปก่อน ด้านหลังดีกว่า แล้วขี่ตอนมืดแทบไม่เห็นคน เอ้ยไม่เห็นต้นไม้เลย
สนใจมาเล่นซิลเซิร์ฟจริงไหมแจกชุดทอง
เล่นละไม่เล่น แค่คิดว่าจะไปเติมนี้ก็ไม่อยากเติมหรอกเติม
เรา ใครให้เติมใครจะให้ใครให้เติมหืม
อันนั้นอะ เติมสัตว์เลี้ยงเติม อะไรอะเติมปั๊มยาออโต้เติมไม่เติม
ไม่ต้องเติมใครให้เติม ไม่เล่นเกมแล้วเติมเกมกัน
หมายถึงซิลไหน ซิลไอ้นั่นน่ะนะ
ไม่เติมเราจะเล่นยังไง
คิวจริง
ไม่เติมเราจะเล่นยังไง
เล่นยังไงก็เล่น original ไง
ก็แต่ ปวดมือจะตายไม่เติม
อ้าว อ๋อ
จะมาปั๊มออโต้ปั๊มมือ
หมดแล้วภารกิจไม่มีอะไรทำแล้ว
นี่แหละช่วยว่างเดี๋ยวรอนั่นแหละดิ้น เกมเปิดใหม่มันจะเปิดพร้อมกันถ้ามันเปิด
อืม
โอ้ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย มีรูปต้นไม้ด้วย อ๋อเดินไปหน่อยมีรถ ออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายโอเค
ชอบนางเอกไงเลยจะไปตามดู
เฮ้ยปั๊มน้ำมัน เอ้า เราไม่ต้องขึ้นไปถึงบนภูเขาก็ได้นี่แสน
ทำไมอ่ะ
อยู่ตรงนี้ก็มี
อืม
จะมาหาแก๊สแคน แก๊สแคนอยู่ไหน ในห้องน้ำมีไหม ไม่มีแก๊สแคน
อืมมอไซค์ดีกว่า ขับไม่ได้อีกเป็นซ่า
ไม่เจอปั๊มน้ำมันอะไรว่ามีแก๊สแคน ครับก็ไม่ได้ไม่มี
เป็นโควิด
อืม
ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับกลับมาพบกับTAORA EP ใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ